ก็วันนี้ก็พามาดูระบบ แมคโครล้อยาง ก็จะมีล็อก เบรกล็อกโช้ค นี่ก็เป็นเบรกครับ มาดูระบบกันเลยนะครับ มี เท้า คันเร่ง คันโยกเพื่อบังคับ control control ฝั่งขวามีหน้าที่อะไรบ้าง ก็ถ้าเราดึงขึ้น ก็จะเป็นยก บูม ถ้ากดลง ก็จะ วางบูม ดูนะครับ ถ้าดึงเข้าหาตัว ก็จะเป็นความหงายปุ้งกี โยกออก ก็จะเป็นคว่ำ ปุ้งกี ดึงเข้าหาตัว ก็จะเป็นกำปุ้งกี มาดูฝั่งซ้าย ดึงขึ้น อาร์มก็จะหดเข้ามา เข้าหาตัวเอง โยกลง อาร์มก็จะออก ดึงเข้าหาตัว ก็จะสวิงขวา โยกออก ก็จะเป็นสวิงซ้าย ก็ระบบก็ไม่ยาก แล้วก็ไม่ง่ายจนเกินไป ถ้าทุกคน มันฝึกฝน มันทำ มันก็จะเข้ามือหรือเก่งได้ ครับขอบคุณครับ